และเรามีความคืบหน้าน้องไบรท์
ค่ะ
ครูเจี๊ยบโรงเรียนภาคฤทัยคอนแวนต์เนี่ยน้องไบรท์
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาช่วงประมาณ หกโมงครึ่งค่ะ จุดเกิดเหตุที่ครูเจี๊ยบถูกยิงก็คือหน้าธนาคารทหารไทยธนชาตสาขาคลองเตย เป็นภาพนี้นะคะ นักเรียนผู้ปกครองและซิสเตอร์นำดอกไม้ขาวกับพวงมาลัยมาวางเพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับครูเจี๊ยบค่ะ
อืม
มีผู้ปกครองท่านหนึ่งบอกว่าลูกเรียนหนังสือกับครูเจี๊ยบเมื่อปีที่แล้ว แล้วลูกมักจะเล่าให้ฟังว่าครูเจี๊ยบเป็นคนน่ารักมาก มักจะคุยกันเรื่องศาสนา เพราะว่านับถือศาสนาเดียวกัน
อืม
รู้เรื่องนี้สะเทือนใจนะคะ เหตุการณ์นี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับคนคนหนึ่ง ไม่ว่าใครก็ตามไม่ควรจะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้
อืม
ผู้ปกครองท่านนี้ชื่อคุณมันชุชื่นจิตเนี่ยบอกว่าอยากจะถามคนก่อเหตุว่าเขารู้สึกยังไงบ้างที่เขาทำแบบนี้ลงไป มันไปโดนครูท่านหนึ่งที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ต้องมาจบชีวิตลงแบบนี้ แล้วตอนนี้ลูกสาวของผู้ปกครองท่านนี้ก็รู้สึกเศร้านะคะ เพราะว่ากลายเป็นว่าคุณครูที่เด็กๆรักเนี่ยจากไป
อืม
และตอนนี้ผู้ปกครองบอกเรายังกังวลอีก เพราะตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้ ยังบอกกับลูกเลยว่าหรือยังไม่ต้องมาเรียนดีไหม เพราะกังวลมากเลย เพราะจุดที่ครูถูกยิงเนี่ยเป็นจุดที่เด็กนักเรียนต้องเดินผ่านทุกครั้งเวลามาในโรงเรียน
อืม
เวลาจะมาโรงเรียนนะคะ แล้วเวลาเดินผ่านมันก็สะเทือนใจนะคะ
อืม
มีลูกศิษย์ของครูเจี๊ยบอยู่มสองบอกเรียนกับครูเจี๊ยบล่าสุดเมื่อวันอังคาร ครูเจี๊ยบเนี่ยสอนคอมพิวเตอร์ น้องคนนี้ชื่อน้องนิวบอกหนูก็ไม่ได้เก่งเทคโนโลยีเท่าไหร่ ครูก็จะคอยจ้ำจี้จ้ำไชสอนตลอดเวลา ครูเป็นคนตั้งใจสอนใส่ใจเด็กนักเรียน
อืม
สนิทกับครูมาก มีอะไรปรึกษาคุณครูตลอด คุณครูก็ให้คำปรึกษาดี
อืม
วันเกิดเหตุน้องนิวก็อยู่ในโรงเรียนนะคะ เรียนพิเศษอยู่ มารู้เรื่องตอนที่ผู้ปกครองเพื่อนบอกเขายิงกันอยู่หน้าโรงเรียน
อืม
แล้วครูเจี๊ยบถูกลูกหลงเสียชีวิต ทุกคนตกใจมากค่ะ แล้วคนที่ยิงอ่ะก็ยังเป็นแค่นักศึกษา ทำไมถึงกล้าทำ
อืม
อืม
อ้าว
บอกขอให้ครูไปสู่ภพภูมิที่ดี รักคุณครูเจี๊ยบ
จริงๆ การตามล่าตัวคนร้ายคดีนี้ ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเสียแป้งนาโนแต่ประการใดนะ
ค่ะ
น้องไบรท์
จริงค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เออ ทำร้ายคนบริสุทธิ์ถึงขั้นเสียชีวิต อย่างที่บอกเนี่ยท่านผู้ชมฮะ ขณะที่โรงเรียนได้จัดกิจกรรมไว้อาลัยครูเจี๊ยบ เมื่อตอนเช้าที่ผ่านมาเนี่ยน้องไบรท์
มีพิธีสวดภาวนาค่ะ อุทิศดวงวิญญาณให้แก่ผู้ล่วงลับ ก็คือคุณครูเจี๊ยบนะคะ เป็นพิธีทางศาสนาคริสต์ค่ะ
อืมอ่ะ พอเห็นภาพนะ